ในตอนสมัยเรียนมัธยม หลายคนคงจะเคยทำกิจกรรม ไม่ว่าจะเป็นการเข้าร่วมกีฬาสี การเข้าค่ายลูกเสือในตอนม.ต้น และเข้าร่วมชมรมต่างๆในช่วงม.ปลาย จนในบางครั้ง การทำกิจกรรมเหล่านั้น ก็ต้องมีการพักค้างแรม นอนค้างกันที่ในโรงเรียน และแน่นอนว่า ตามโรงเรียนต่างๆ ไม่ว่าจะอยู่ในเมือง หรือต่างจังหวัด ย่อมจะมีเรื่องเล่าเรื่องผี ตำนานประจำโรงเรียนแต่ละที่ ที่ได้เล่าสืบต่อกันมา และเรื่องราวที่จะเล่าต่อไปนี้ เป็นประสบการณ์การเจอผี ของคุณนิดเมื่อสมัยเรียนม.ปลาย ในโรงเรียนประจำอำเภอแห่งหนึ่งที่อยู่ทางภาคเหนือ สวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านนะคะ เราชื่อนิดค่ะ เรามีเรื่องราวอันน่าขนลุกเมื่อตอนที่เรายังเรียนม.ปลาย เมื่อประมาณ15ปีก่อน ในช่วงเตรียมงานกีฬาสี ตอนนั้นเราเรียนอยู่ม.4 ที่ต้องรับผิดชอบการจัดสแตนเชียร์ จัดทำอุปกรณ์ต่างๆ กับช่วยกันเตรียมสถานที่ และรอเก็บของหลังจากทำกิจกรรมจนเสร็จ ในช่วงอายุตอนนั้นมันเป็นอะไรที่สนุกมาก เมื่อได้มาอยู่กับเพื่อนๆ ปราศจากข้อบังคับจากผู้ปกครอง การนอนในโรงเรียนในครั้งนั้น จะนอนด้วยกัน 2-3 คืน 2 คืนแรกคือวันเตรียมงาน ส่วนคืนสุดท้ายก็คือการเก็บของ โรงเรียนที่เราเรียนอยู่นั้น จะตั้งอยู่ในอำเภอเล็กๆ มีพื้นที่ค่อนข้างใหญ่ มีอาคารเรียนหลักๆอยู่4ตึก พื้นที่ส่วนใหญ่มีแต่ต้นไม้ และทางด้านหลังโรงเรียนจะติดกับเชิงเขาลูกเล็กๆ ส่วนทางด้านหน้าโรงเรียนนั้น จะมีถนนลาดยาง2เลน ฝั่งตรงข้ามจะเป็นพวกเขตชุมชน และลานกิจกรรมต่างๆ รวมทั้งสถานที่จัดงาน จะอยู่ทางโซนหน้าโรงเรียน บรรยากาศมันเลยไม่น่ากลัวเท่าไหร่ เพราะมันจะเป็นแค่ลานโล่งๆ มีเสาธง มีสนามฟุตบอล และก็รถลาที่วิ่งไปมาตามท้องถนน เราก็ช่วยกันอย่างขมักเขม้น ต่างก็นั่งทำงาน ตามสีที่ตนได้รับผิดชอบ ส่วนสถานที่หลับนอนนั้น เราจะใช้อาคารเรียนอาคารหนึ่ง ซึ่งเป็นอาคารที่ถัดจากสนามฟุตบอล เข้าไปในโรงเรียนประมาณ50เมตร ช่วงคืนแรกที่เรานอนค้างแรม เราก็นอนไม่ค่อยหลับเท่าไหร่ เพราะมันก็ดูต่างที่ต่างทาง แถมบรรยากาศภายในโรงเรียนที่มีต้นไม้ขึ้นปกคลุม มันก็ดูน่ากลัวอยู่ไม่น้อย บวกกับตึกเรียนที่เรานอนอยู่นั้น มันเป็นตึกเรียน3ชั้นสมัยเก่า เป็นตึกปูนที่พื้นปูด้วยไม้ ที่สร้างมาพร้อมๆกับการก่อตั้งโรงเรียน เรานักเรียนหญิงที่มาทำกิจกรรม ก็ถูกจัดให้มานอนที่ชั้น2เป็นห้องเรียนหัวมุมบันได เรานอนในห้องนี้ด้วยกัน10คน ส่วนพวกนักเรียนชายนั้นจะนอนกันในห้องเรียนชั้นหนึ่ง และสำหรับกฎในการใช้ตึกนี้ คือห้ามนักเรียนชายขึ้นมาบนตึก ส่วนนักเรียนหญิงนั้นถ้าไม่จำเป็นห้ามขึ้นไปที่ชั้น3คืนแรกระหว่างที่เรานอนกึ่งหลับกึ่งตื่น หูเราก็ได้ยินเสียงกระดิ่ง ดังกลิ้งกลิ้งคล้ายๆกับปลอกคอสัตว์เลี้ยง พร้อมๆกับเสียงโครมครามที่ชั้น3ตอนนั้นเราก็ไม่คิดอะไรมาก คิดว่าคงเป็นหมาที่มันมีปลอกคอและมีกระดิ่ง เลยได้แต่นอนฟังและเผลอหลับไป เช้าวันต่อมาพวกเราต่างก็พากันจัดกิจกรรม เร่งเตรียมนู่นนี่นั่นให้มันทันวันงานพรุ่งนี้ จนเวลาตกค่ำคืนนั้นเป็นคืนที่2ที่เราได้มานอนโรงเรียน วันนั้นเราใช้พลังงานไปเยอะ รู้สึกเพลียๆจึงขึ้นไปนอนก่อนเพื่อน ตอนนั้นประมาณสัก2 ทุ่มกว่าๆขึ้นไปกับเพื่อนอีก2คนที่อยู่ในสีเดียวกัน อาบน้ำอะไรจนเสร็จสรรพก็ประมาณสัก4 ทุ่มกว่าๆพอเอนหลังลงนอนในครู่หนึ่งนิดก็หลับไปอย่างไว แต่พอช่วงกลางดึก ประมาณสักตี 3ได้ เราก็รู้สึกตัวตื่นเพราะมันมีเสียงลากโต๊ะ ดังมาจากเพดานหรือห้องด้านบนชั้น3ตอนนั้นเราก็ได้แต่นอนหลับตาฟังเสียงกิจกรรมต่างๆที่มันเกิดขึ้น ไม่รู้ว่าใครทำอะไรอยู่บนนั้น จนสักพักมันก็ได้มีเสียงกระดิ่ง คล้ายๆกับปลอกคอหมาแมวดังกลิ้งกลิ้งแบบเมื่อวาน แต่คืนนี้มันจะแปลกตรงที่มีน้ำหนักเท้า เดินไปมาจนไม้มันลั่นตามก้าวย่างพร้อมกับการลากของหนักๆเราเลยลืมตาและเหลือบมองดูเพื่อน ทุกคนต่างก็นอนอยู่ท่าเดิมไม่มีผู้ใดที่ตื่นอยู่ บรรยากาศภายในห้องตอนนั้น ก็มีแสงไฟจากหน้าสนามฟุตบอล ส่องมาพอให้เห็นลางๆ เราเลยได้นอนหลับต่อ เสียงของกระดิ่งมันก็ดังอยู่อย่างนั้น ดังไปมาบนชั้น3มีลักษณะเดินไปมาตามทางเดินหน้าห้องเรียน แล้วก็เดินกลับเข้ามาในห้อง ก่อนจะมีเสียงลากโต๊ะลากเก้าอี้พร้อมกับเสียงกระดิ่งดังอยู่อย่างนั้น เรานอนฟังจนเผลอหลับไป ในเช้าของวันกีฬาสี กิจกรรมต่างๆก็สนุกสนาน เรามีหน้าที่ดูแลพวกน้ำเตรียมข้าวให้กับน้องๆคอยสนับสนุนต่างๆอยู่ใต้สแตน เสียงเชียร์ของแต่ละสี ก็ดังอื้ออึงอย่างสนุกสนาน จนเวลาผ่านไปช่วงเย็นกิจกรรมทุกอย่างก็จบลง งานกีฬาสีก็ผ่านไปด้วยดี ถึงสีของนิดจะไม่ได้รางวัลชนะเลิศในการเชียร์แต่ก็ได้พวกขนมปี๊บมาไม่น้อย คืนนั้นจึงเป็นคืนสุดท้ายที่ต้องนอนกันที่โรงเรียน และคอยเก็บของต่างๆส่วนมากจะพากันนั่งฉลองซะมากกว่า และในวัยนั้น ก็คงหนีไม่พ้นพวกเครื่องดื่มของมึนเมา ตอนนั้นในกลุ่มเพื่อนสนิทจะมีต้นมีปิ๊กมีนาแล้วก็พิมพ์ที่มาจากห้องเดียวกันตอนเรียนอยู่ม.ต้น เรา5คนก็นั่งกันอยู่หน้าอาคารหนึ่ง นั่งดื่มและพูดคุยกันไปตามประสา ตอนนั้นประมาณสัก4 ทุ่มได้ มองไปบริเวณสนามฟุตบอลก็มีอีก 2-3 กลุ่มที่นั่งจับกลุ่มแบบพวกเรา เราก็นั่งพูดคุยพลางหยอกล้อ จนวนไปถึงตำนานของโรงเรียน ที่ได้ฟังเรื่องผีต่างๆนานา ที่เราสืบต่อกันมา ไม่รู้ว่าจริงหรือไม่จริงเพราะเราก็ไม่เคยเจอ กูจำได้ พี่สันเคยเล่าให้กูฟัง ตอนอยู่ม.3 น่ะ ไอ้ต้นได้เอ่ยขึ้นแล้วก็เริ่มเล่าเรื่องผีที่มันเคยได้ฟังมาจากรุ่นพี่ โดยมันได้บอกว่าเมื่อประมาณ10 ปีก่อนที่นิดจะเข้ามาเรียน ได้มีเด็กม.ต้น ตกจากชั้น3ลงมาตาย แล้วก็กลายเป็นผีเฮี้ยนที่ตึก4ส่วนมากคนจะเห็นเป็นเงาดำๆยืนอยู่ระเบียงชั้น3แล้วร่างดำๆร่างนั้น ก็ปีนขึ้นที่กั้นระเบียง ก่อนจะยืนร้องไห้สะอึกสะอื้นอยู่พักหนึ่งแล้วก็กระโดดทิ้งร่างลอยละลิ้วจนตกลงมากระแทกกับพื้นต่อหน้าต่อตา ถึงว่าล่ะทำไมโรงเรียนเราทำลูกกรงเพราะเหตุนี้นี่เอง นาเพื่อนสาวได้เอ่ยขึ้น ก่อนที่ไอ้ปิ๊กจะเป็นอีกคนที่บอกเล่าเรื่องผี เรื่องของไอ้ต้นจิ๊บจิ๊บ มึงฟังเรื่องของกูก่อนนะ มึงเห็นบ้านพักครูหลังตึกสี่ไหมวะ บ้านที่มันหลังล้างๆน่ะ ไอ้ปิ๊กได้เอ่ยถามทุกคนก็พยักหน้าพร้อมกับถามมันว่ามีอะไร ไอ้ปิ๊กก็เลยบอกว่า เมื่อวานก่อนที่จะเข้ามานอนโรงเรียน พอดีอาของไอ้ปิ๊กเป็นศิษย์เก่าของที่นี่ และรู้ว่าไอ้ปิ๊กจะมาพักค้างแรมกันที่โรงเรียน เลยได้เล่าเรื่องนี้ให้ฟัง ว่าสมัยก่อน ตอนที่โรงเรียนของเราได้บรรจุวิชานาฏศิลป์และดนตรีไทยเข้ามาสอนในช่วงแรกๆทางโรงเรียนเลยได้ครูคนหนึ่งที่เพิ่งจะจบมาใหม่ๆ เล่นได้ทั้งดนตรีไทยดนตรีพื้นบ้าน และก็พอจะสอนท่ารำไทยได้ พอสอนได้ปีหนึ่งก็เกิดเรื่อง ครูหนุ่มที่อายุอานามไม่มากนัก และอายุห่างจากนักเรียนม.ปลายแค่ 5-6 ปี เลยได้มีความรักใคร่เกิดขึ้น ระหว่างครูและลูกศิษย์ แรกๆความรักมันก็เบ่งบานแต่เป็นการเบ่งบานแค่เพียงฝ่ายเดียวเพราะครูหนุ่มมีแฟนอยู่แล้ว เวลาผ่านไปจนความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้ง ทำเอานักเรียนสาวนางรำผู้นั้น ถึงกับตั้งท้องในวัยเรียน ด้วยที่ครูหนุ่ม มีคู่หมายรออยู่ที่กรุงเทพ จึงได้เอ่ยปากบอกให้นักเรียนสาวไปทำแท้งพร้อมกับบอกเลิกยุติความสัมพันธ์ มันเลยทำให้ทั้งสอง ได้มีปากเสียงทะเลาะกันอย่างรุนแรงถึงขั้นกับลงไม้ลงมือแทงกันตาย เฮ้ยปิ๊กโม้หรือเปล่าวะ ครูกับนักเรียนเนี่ยนะจะมารักกัน ว่าแต่ใครที่โดนแทงตาย ไอ้ต้นได้เอ่ยถามนายปิ๊กก็เลยตอบไปว่าเป็นครูหนุ่มที่โดนแทงตายแล้วก็คลานมาตายที่หน้าบ้านพัก ส่วนนักเรียนหญิงนั้นก็ได้ฆ่าตัวตายในโรงเรียน อย่าว่าในโรงเรียน แล้วตรงไหนวะ นาเพื่อนสาวได้แทรกเอ่ยถามแต่ระหว่างนั้นก็มีอาจารย์เดินเข้ามาไล่ให้เราไปนอนจึงพากันแยกย้ายกันขึ้นตึก คืนนั้นเราก็หลับไปอย่างง่ายดายแต่มารู้สึกตัวตื่นตอนประมาณสักตี 2เนื่องจากตอนนั้นนิดปวดฉี่มากแถมนาและพิมพ์ปลุกยังไงก็ไม่ตื่น เราจึงตัดสินใจเดินไปห้องน้ำคนเดียว เราก็เดินลงมาจากตึก แล้วก็เดินอ้อมมาทางด้านข้าง บรรยากาศตอนนั้นมันเงียบมาก เราไม่กล้าแม้แต่จะเพ่งมองอะไร จนมาถึงห้องน้ำที่อยู่หลังตึก เราก็เข้าไปทำธุระ พอกำลังจะเสร็จ ก็ได้ยินเสียงของกระดิ่ง คล้ายๆกับมีหมาหรือแมวมาเดินเล่นอยู่แถวๆนั้น เสียงของกระดิ่งมันก็ดังอยู่เกลงๆดังแว่วมาอยู่ทางด้านข้างของตึก พอนิดทำธุระอะไรจนเสร็จ ก็ออกมาล้างมือที่อ่างล้างหน้ากะว่าจะออกมาดูว่าหมาที่ไหน เสียงกระดิ่งมันดังแว่วมาจากมุมตึก เราก็เดินไปดูอย่างช้าๆเพราะเป็นทางกลับขึ้นตึกอยู่แล้ว เราก็เร่งฝีเท้าเดินให้มันทันแต่เสียงกระดิ่งก็ยังห่างออกไปเรื่อยๆสายตามองเห็นแค่เงาแวบๆเท่านั้น จนเราเดินมาถึงบันไดขึ้นตึก เราก็มองเห็นเป็นปลายชายผ้าที่มันดูปลิวไสว เดินลับขึ้นไปชั้นสองพร้อมกับเสียงกระดิ่งที่มันดังตามจังหวะเดิน เรายืนฉงนอยู่ครู่หนึ่งก่อนจะเดินขึ้นบันไดไปชั้นสอง จนเราเดินมาหยุดอยู่ตรงระเบียงหน้าห้องพร้อมกับมองบันไดทางขึ้นชั้นสามคิดลังเลใจว่าจะเอายังไงจะเข้าไปนอนหรือจะเดินตามเสียงกระดิ่งขึ้นไปชั้นสาม จนมันมีเสียงลากโต๊ะก่อนที่มันจะล้มลงกระแทกกับพื้น ตอนนั้นเรารู้สึกว่าเคลิ้มๆเหมือนอะไรครอบงำเราอยู่เหมือนติดอยู่ในภวังค์ทำให้อยากจะขึ้นไปที่ชั้นสามให้ได้ จึงค่อยๆก้าวขาเดินขึ้นบันไดไม้ไปที่ชั้นสาม เสียงไม้ก็ลั่นดังเอียดอาร์ต จนมาถึงที่พักบันได ระหว่างชั้นสองและชั้นสาม เรามองขึ้นไปข้างบน มันก็ดูออกมืดๆแต่ก็พอมองเห็น เราเลยขึ้นบันไดไปต่อ จนมายืนอยู่ตรงทางเดินชั้นสามทุกอย่างตอนนั้น มันก็กลับเงียบลงอย่างสนิท รวมทั้งเสียงกระดิ่งก่อนหน้านี้มันก็ได้เงียบลงไปแล้ว มีแค่อากาศตอนนั้น รู้สึกว่ามันจะเย็นกว่าปกติ เรามองไปจนสุดทางเดินที่มันมีแสงสลัวสลัว ห้องเรียนตอนนั้นทุกห้องถูกปิดประตูไว้ เอาวะ เดินสำรวจหน่อยแล้วกัน เราอุทานขึ้นมากับตัวเองเบาๆสายตาก็มองไปอีกฝั่งของตึก ก่อนที่เราจะค่อยๆก้าวเดิน พลางคิดในใจว่ามาทำอะไรบนนี้ แต่ก็นั่นแหละค่ะ ด้วยความเมาและความอยากรู้ เราเลยไล่เปิดประตูห้องเรียนไปเรื่อยๆจากห้องตรงหัวมุมบันได เปิดแล้วก็มองเข้าไป โดยที่ไม่ได้เปิดไฟแม้แต่สักดวง เราก็ไล่เปิดไปจนถึงห้องที่2ห้องที่3ห้องที่4จนมาถึงห้องสุดท้ายที่อยู่สุดมุมตึก ปรากฏว่าห้องนี้ มีแม่กุญแจคล้องไว้แต่ไม่ได้ล็อก เราเลยค่อยๆถอดแม่กุญแจออกก่อนจะค่อยๆเปิดประตู แล้วก็พบว่าข้างในมันว่างเปล่า เฮ้ย แล้วใครวะ แล้วเสียงกระดิ่งมันหายไปไหน หรือว่าผี สิ้นเสียงที่บ่นงึมงำกับตัวเอง พลันก็มีเสียงกระดิ่งดังขึ้นตรงห้องหัวมุมห้องแรก ตอนนั้นคิดในใจอะไรมันครอบงำให้เดินมาถึงตรงนี้ มารู้ตัวอีกทีก็พลาดไปเสียแล้ว เสียงกระดิ่งก็ดังอยู่อย่างนั้นพร้อมกับเสียงลากโต๊ะ ดังออกมาจากห้องที่ติดบันได เราทำได้แค่บอกตัวเอง ต้องรีบลงไปเดี๋ยวนี้ เสียงกระดิ่งที่ดังขึ้น มันก็เริ่มเล้าให้หัวใจเต้นระทึกไปกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ตอนนั้นรู้สึกขนลุกเสียวว่าไปทั้งตัว ก่อนที่เราจะตัดสินใจจำเอาออกวิ่งวิ่งให้ไวที่สุดจนมาถึงหน้าห้องที่ติดบันได แค่อีกไม่กี่ก้าวก็จะลงไปชั้นสองได้แล้วแต่ทว่า จู่ๆก็มีเหมือนอะไรสักอย่างมาเกี่ยวที่ขาของเราไว้ ทำให้เราล้มลงอย่างแรงความเจ็บปวดประดาขึ้นหัวเข่ารู้สึกแสบ ขนาดแม้แต่ขยับก็ยังเจ็บมันรู้สึกเสียดเข้าไปในกระดูกแต่สิ่งที่เลวร้ายกว่านั้น เรามาล้มอยู่ตรงประตูหน้าห้องที่มีเสียงกระดิ่ง แถมตอนนี้ประตูมันก็เปิดอยู่ เสียงความเคลื่อนไหวที่อยู่ภายในห้อง มันเลยทำให้เรามองด้วยความไม่ตั้งใจ นิดได้มองเห็นภาพภายในห้องนั้น ภาพข้างในนั้นมันมหัศจรรย์มาก มันเป็นภาพสีขาวมีแสงนวลๆราวกับเป็นสปอตไลท์บนเวทีเฉิดฉายถึงการแสดงอะไรสักอย่าง ในภวังค์ที่ละสายตาไม่ได้ จู่ๆก็มีหญิงสาวปรากฏขึ้นเป็นนักเรียนม.ปลายที่ดูสง่า กำลังรำด้วยท่วงท่าที่ดูอ่อนช้อย ใบหน้าดูงดงามแบบหญิงไทยนางรำที่อยู่ในโจงกระเบนสีแดงหม่นๆกับชุดนักเรียนสีขาวเธอคนนั้นดูมีความสุข ใบหน้าดูเต็มไปด้วยรอยยิ้ม วงแขนดูโค้งเชอ้อนอ่อนทุกท่วงท่าเท้าซ้ายเท้าขวายกตามจังหวะไล่รำ ทำเอาเสียงกระพรวนที่ข้อเท้า ดังเป็นเสียงกระดิ่งอย่างบาดใจ ตามจังหวะที่กระทืบเท้าลง แต่แล้วจู่ๆผ้าม่านสีขาวนวลต่างๆและฉากการแสดงในห้องนั้นมันก็เริ่มเปลี่ยนจากสีขาวกลายเป็นสีดำเทาหม่น นางรำผู้นั้นใบหน้าก็เริ่มเปลี่ยนอารมณ์แปลไปเป็นความเศร้าหมอง เราสัมผัสได้ถึงความเศร้า แก้มสีขาวนวลที่มีรอยน้ำตาก่อนที่นางรำผู้นั้นจะเริ่มสะอึกสะอื้นขึ้นมา พลางรำกระทืบเท้าด้วยท่วงท่าที่ดูดุดัน มันทำให้เราพลันคิดขึ้นมาได้ ว่าเสียงกระดิ่งที่เราได้ยินตั้งแต่มานอนที่นี่ก็คือเสียงกระพรวนข้อเท้าของนางรำ นางรำที่อยู่ในชุดกึ่งนักเรียนก็รำไปอยู่อย่างนั้น แต่สิ่งที่มันอยู่อย่างเดิมก็คือสายตาที่ดูดุดันดูน่าสยดสยอง ก็มองจ้องเราอยู่ตลอดเวลาที่นางคนนั้นได้หันมา นิดนั่งกองอยู่กับพื้นอยู่ตรงนั้น ตัวแข็งทำอะไรไม่ถูกได้แต่มองภาพหญิงสาวที่กำลังร่ำไห้แล้วก็ร่ายรำไปท่วงท่าต่างๆก่อนที่นักเรียนนางรำคนนั้น จะเดินไปลากกับเก้าอี้ตัวหนึ่งแล้วก็ยกไปไว้บนโต๊ะ ที่ตั้งอยู่ตรงริมหน้าต่างด้านใน ก่อนจะขึ้นไปผูกเชือกไว้กับขอบวงกบหน้าต่างด้านบนแล้วก็เอาเชือกนั้นมาคล้องที่คอพร้อมกับหันมาทางที่นิดนั่งอยู่ก่อนจะเอ่ยออกมาว่า มึงรู้หรือยัง กูตายในห้องนี้นี่แหละ สิ้นเสียงของเด็กนางรำผู้นั้น ร่างของเธอก็ทิ้งตัวลงมาพร้อมกับถีบเก้าอี้ดังโครมใหญ่ ผีนางรำผู้นั้นดิ้นอย่างทุรนทุราย พร้อมกับส่งเสียงสะอักที่คอตาขาวเริ่มเป็นสีแดงลิ้นเริ่มแลบออกมา ใบหน้าเหยเกเจ็บปวด ตัวเกร็งชักกระตุกโลหิตสีแดงเริ่มซึมออกมาจากทางดวงตาจมูกและปากจนร่างเพรียวบางของนางรำวัยเรียนเริ่มที่จะแน่นิ่งลงไป พร้อมกับร่างกายได้เริ่มแปรสภาพ ดูเขียวขึ้นและอืดบวมอย่างกระทันหัน ทำเอาเราตอนนั้นถึงกับตาเบิกโพงเสียวสันหลังขนลุกไปทั้งตัวใจมันหวิวแทบจะดับลงตรงนั้น แต่ก่อนที่ภาพทุกอย่างจะดับลง ภาพหญิงสาวที่ห้อยอยู่ในห้องนั้น ร่างกายจะกระตุกขึ้นเป็นคำนบสองพร้อมกับยกมือขวาขึ้นมาชี้หน้า และสยะฉีกปากจนเรากลัวสุดขีดเลยทำให้ห้วงวินาทีนั้น เราก็สลบหมดสติไป เช้าวันต่อมาเราตื่นขึ้นมาอยู่บนเตียงของโรงพยาบาล เช้านั้นก็ยังตัวสั่นไปหมดภาพทุกอย่างมันติดตา จนสายๆก็เริ่มที่จะตั้งสติได้ แถมเพื่อนๆและคุณครูก็ได้มาเยี่ยมในวันนั้น ถามไถ่อาการว่าเป็นอะไร จนเราเล่าเรื่องราวที่ได้พบเจอมา ครูที่เป็นครูประจำชั้นเลยได้บอกว่าที่ไอ้ปิ๊กมันเล่ามานั้นมันก็เคยเกิดขึ้นจริงแต่มันก็นานมาแล้วตั้งแต่ 134 ได้มีนักเรียนนางรำผิดหวังกับความรักแล้วก็มาฆ่าตัวตายอยู่ที่ชั้น3ของอาคารหนึ่งนั่นแหละ แล้วห้องนั้นก็คือห้องนาฏศิลป์เก่า พอนางรำไปผูกคอตายก็เป็นผีเฮี้ยนเนื่องจากตายท้องกลมช่วงแรกออกมาหลอกมาหลอนจนนักเรียนมารำไม่ได้ จึงได้ย้ายห้องนาฏศิลป์ไปอยู่ที่ตึก4จนถึงปัจจุบันนี้ แถมยังทำบุญโรงเรียนปีละครั้งผีเฮี้ยนก็พอเบาลงมาบ้าง อาจารย์ประจำชั้นเราว่าอย่างนั้น เหตุการณ์นั้นมันทำให้นิดถึงกับนอนโรงพยาบาลตั้ง1 เดือนเพราะวิ่งล้มแล้วเข่ามันบิดแถมไม่สบายเป็นไข้หนักอีกต่างหาก แล้วก็ไม่รู้ว่าทำไมถึงเป็นนิดคนเดียวที่ต้องไปเจอผีตนนั้น แถมยังได้ยินเสียงกระดิ่งตั้งแต่คืนแรกที่มานอนโรงเรียนในงานกีฬาสี เราก็เลยเชื่อเรื่องเล่าของไอ้ปิ๊กว่ามันเป็นเรื่องจริงของตำนานผีโรงเรียน ขอบคุณที่รับฟังกันจนจบ ขอให้ท่านผู้ฟัง มีความสุขความเจริญร่ำรวยเงินทองมีสุขภาพที่แข็งแรง ช่วงนี้แอดมินรู้สึกเสียงแหบยังไงชอบกล มันเป็นแปลกๆอย่างไม่เคยเป็นมาก่อน ยังไงสุดท้ายนี้ก็ดูแลสุขภาพทุกท่านด้วยแล้วกันนะครับ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ